สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งการทำงานของเจ๊แดง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เอา อยากโชว์ให้ผู้คนเบิ่งแต่ ล่างอาจารย์ตี8 ริ้ว งวดวันที่16/6/68เอา6กับ6มีแต่6กับ6ค่ะบัดนี้ เมื่อนั่น ลงบนไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ลงบนไปแล้วมื้อนี้สิลงล่าง ลงล่าง มีสถิติให้เบิ่งพร้อม เบิ่งไปนำกันค่ะท่านผู้ชม สูตรใหม่ เนาะ10ล่างสูตร10ล่าง10ล่างค่ะ10ล่าง แล้วก็ หน่วยล่าง ค่ะ นี่ล่ะ หน่วย ล่าง ค่ะ หลัก10ล่างหลักหน่วยล่าง อันนี้คืองวดเก่าเด้อค่ะเก่านะคะ เก่า เก่า อันนี้งวดเก่าเนาะค่ะเนาะ งวดเก่า ก็ได้2ได้3ได้6ค่ะ แล้วก็หลักหน่วยเพิ่นได้7 0 3ค่ะ ผลออก เท่ากับ20ค่ะ นะคะ ผลออก20นะคะ นี่คือสูตรเก่า ค่ะ อันนี้คือสูตรเก่านะคะโอ้ยงวดก่อนงวดก่อน ทีนี้มางวด16อาจารย์ตีให้มาด้วยค่ะ16เดือน6 68ผู้ใดละโทรมา ค่ะสวัสดีค่ะ
ส่งพัสดุครับแม่
ค่ะอยู่บ้านค่ะ
ครับ
ฮอดบ้านแล้วบ่ ที่นี่10ล่าง10ล่างนะคะ 10ล่าง อันนี้หน่วยบน หน่วยบน โอ้ย หน่วยล่าง เพิ่นให้ 0 1 4 9 2 5 เขามาส่งของบ่แม่ เอิ้นข่อยคันเขามาน่ะ เขามาหรือยัง จ่ายเงินยัง
บ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย โอเค โอ้ย อย่าหมอง อย่าล่ม อย่าหอม สั่งนะ เขาไอ้แตน เพิ่นจับคู่ให้สองชุดค่ะท่านผู้ชม จับคู่ให้สองชุด ให้ตัวนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งครีมมาได้ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ครีมกับชุดละ 1,200 ซื้อหนึ่งชุดแถมสบู่หนึ่งก้อนนะคะ ซื้อหนึ่งชุดแถมสบู่หนึ่งก้อน แล้วก็บำรุงสายตาหนึ่งกระปุกค่ะ หนึ่งกระปุก 400 บาท สองกระปุก 700 บาทเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะมาดูเพิ่นจะให้เนาะ เบิ่งไปนำกัน 1014 ค่ะ 014 นี่คือหลักสิบนะคะ หลักสิบ 014 หลักหน่วย 925 เพิ่นจับงวดก่อนนี่ออกตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ออกตัวหน้าเลยค่ะ หลักสอง ค่ะ 20 งวดนี้ท่านผู้ชมลองจับเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองจับเบิ่งสิตรงกับของเพิ่นบ่ ตรงที่เพิ่นจับให้บ่ สิมาจับบ่ ถ้าตามเก่าก็สิเป็น 20 ก็สิจับ 02 มันก็ตัวเก่าเนาะ ตรงกับ 02 พอดีเด้ ถ้าจับตัวเก่านี่ 02 แต่ว่าอาจารย์บ่ได้จับตัวเก่านะคะเนาะ เพิ่นจับตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวขีดให้เบิ่ง ปากกา เพิ่นจับตัวนี้ คู่กับตัวไหน คู่กับตัวนี้ คู่กับตัวนี้ เอาท่านผู้ชมว่าสิตัวใดคะ ตัวใดสิจับคู่ออกมาน่ะ เห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วว่าตัวใด จับเอาเลยค่ะสองตัวนี้แหละ1215เนาะ เนาะ 1215 1215แต่มันไม่ใช่นะคะเนาะ มันเป็น15 15สีแดงเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวจริงนะคะ15เขียนตามเพิ่นเขียนเด้เลย นี่ค่ะ เขียนตามเพิ่นเขียนเด้เลย เป๊ะเลยเด้นะคะ 16มิถุนาอันนี้งวดเก่า 236 703ออก20 014925ในงวดนี้นะคะงวดนี้เพิ่นให้มา <coughs> เด่นที่1 <coughs> งวดก่อนเด่นที่2นะคะนะ งวดก่อนเด่นที่2รอง3 3 3บวก3 1บวก3เป็น4 3บวก3เป็น5เอาบวกว่าเป็นดอก เพิ่นให้เด่นที่1นะคะข้างล่างนะคะล่างอย่างเดียวนะ ล่างอย่างเดียวเดี๋ยวจะไปตามอาจารย์ท้องฟ้าขาดให้ค่ะเฮ้ยจากมือหนึ่งของเขาเป๊ะเพิ่นก็เข้าสูตรกันกับหลายคนนี่ค่ะ79บน79บนเข้าสูตรแทบทุกอาจารย์เนาะแล้วก็08เข้ากับทุกอาจารย์เลยอาจารย์ต้อยอาจารย์ อะไรวันหวยออกนะ เขาเป๊ะเลยค่ะแต่หวยสัญจรค่ะทุกผู้ชมเขาเจ้าล็อกถ้าไม่ล็อกของแม่สาวก็ดับอยู่นะคะนี่มันเป็นหวยล็อกอะไรก็เกิดขึ้นได้ดับแม่สาวก็เลยดับไม่อยู่เซียนต่างๆก็ล้มระเนระนาดเนาะ เอามางวดนี้ออกอยู่กรุงเทพน่าจะ ทุเลาเบาบางน่าจะบ่แจ่มชัด น่าสิบ่ เฮาซื้อตั้งแต่เลข789เนาะ ว่าออก2 3 4 1 2 3ไปจริงๆนะ เนาะวันนี้เราเล่นเลขต่ำมันจะไปออกเลขบนไหมถ้า4ก็49ได้45 19ได้นะคะเนาะ ถ้า1มาก็19ได้ เพิ่นเฮ็ดให้จังซั่นเนาะค่ะ15คือตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ15คือตัวเด่นก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน12 15นะคะอาจารย์ตี๋8ริ้วค่ะล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวค่ะไม่เกี่ยวกับบนนะคะ บนก็เรียนตัวไม่ไปอันนี้ล่างอย่างเดียวค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ สั่นล่ะค่ะ ให้แข็งแรงทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงสั่ง ความสวยความงามก็ให้แข็งแรงเสมอต้นเสมอปลายเนาะค่ะเนาะ ทำใจให้ผ่องแผ้วมันก็จะสดใสทาแป้งทาครีมลงไปอะไรมันก็สวยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ สายตาของเรา กินเข้าไปเนาะค่ะบำรุงสายตานะคะอาหารเสริมทำให้ร่างกายแข็งแรง นะคะสายตาท่านจะได้แข็งแรง1512นะคะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ